รายงานกระบวนท่ารำพากย์ชมดง จัดทำโดยนายนนทกร พุฒิสีหมอก เสนอครูสุธี อมตะ การพากย์ชมดงใช้สำหรับผู้แสดงชมสภาพภูมิประเทศป่าเขา ลำเนาไพร และสัตว์ป่าน้อยใหญ่ โดยจะเป็นการพากย์ที่ผสมกับทำนองของเพลงชมดงใน ลักษณะการรำการพากย์ชมดงของพระลบพระมงกุฎมีสองลักษณะคือ หนึ่ง การรำตีบทประกอบบทพากย์ ซึ่งจะตีบทหลังคำพากย์และตีบทในท่าหลักของบทพากย์ไม่ตีบททุกคำ สอง การรำท่ารับประกอบท้ายบทพากย์ในบทร้องรับเพ้ยจะใช้ท่ารำใดก็ได้ แต่ต้องเรียงจากท่าต่ำไปท่าสูง ซึ่งกระบวนท่ารำชมดงเป็นการอวดฝีมือของผู้แสดง วงปี่พาทย์ที่ใช้บรรเลงประกอบการแสดงคือวงปี่พาทย์เครื่องคู่ บทพากย์ชมดงของพระลบพระมงกุฎในตอนปล่อยม้าอุปการ กระบวนท่ารับจะเรียงจากท่าต่ำไปท่าสูง ท่าแรก ท่าสอดสร้อย ท่าผาลา ท่าจีบยาว ท่าสอดสูง ท่าผาลาสั้น ท่าบัวชูฝัก
ภาคชมดง ถึงถิ่นกาลวาสอรัญญวา พลางทอดทัศนา วิหกมิ่งไม้รายเรียง เฮ้ย เข้าโมงเอ่ยจับโมงเอ่ยเจ้าเอ่ยเอ่ยมองเมียงผู้เคล้าโมงเคียงเคียงคู่อยู่ปลายไม้โมง เฮ้ย ลางลิงเอ๋ย ลิงเหนียว เอ๋ยเจ้าเอ๋ยเอ๋ยละดา โยง หอยยุด ชุดชะลง โลดไล่ในกลาง ลางลิง เฮ้ย ชิงชันเอ๋ย นก ชิง เอ๋ยเจ้าเอ๋ยเอ๋ยการ สิง รังใคร ใครชิงชิงการจับต้น ชิงชัน เฮ้ย นกยูงเอ๋ย จับพยุง เอ๋ยเจ้าเอ๋ยเอ๋ยยืน ยัน แผงเฮียนหัน หันเหยียบเลียบตาย ไม้พยุง เฮ้ย อ่างสูง สูงสูด สูด สูง ฟูงกวาก กวากสูง ฟูงกวากลงจับเออ ยอดยาง เฮ้ย